ได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ มีปัญหาเกมรับแบบอย่างที่บอก
จอห์นบาโจมาลูกนี้ยิงไกลเลยนะครับ
โอกาสแรกของสุโขทัยเลยครับ จอห์นบัตโจ้ครับ
บอลเปิดทะลุมาบาโจแต่งแล้วมาลูกนี้ความเร็วไม่ได้ไป ไปทำฟาวเขานะครับไปทำฟาวภัทรบุรินทร์ กิติพันธ์ วางยาวขึ้นไปเอาแล้วครับจอห์นบาโจลูกนี้ติดเครื่องเข้าไปในกรอบเขตโทษและยิงเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหจอห์นบาโจ ไม่ต้องใช้โอกาสเปลืองครับหนึ่งศูนย์ไปแล้วครับสุโขทัยทีมเยือน เปิดออกมาทางด้านขวา โดนโหม่งได้โดยบาโจแต่ว่ายังมาเข้าทางของหนองบัวได้บุกต่อณัฐวุฒิคืน จังหวะนี้เปิดเข้าไปพักแล้วไม่ได้ยิงครับมา
เหมือนกันครับ
เอาครับบอลของสุโขทัยเก็บได้ กลับไปที่ปิยราช สิงห์คาน ยังไงครับมีตัวเติมให้ไปที่ศิลาศิลาหยอดลูกนี้มันล้นไปหน่อยโดนโมงสกัดออกมาได้เข้าทางบาโจ บาโจ ลองยิงด้วยขวาบอลมันสายโอ้โหอดิศักดิ์ยังปัดได้ มาที่ฟอร์เตสฟอร์เตสลากมาฟอร์เตสจะเข้าช่องติดบาโจบอลทะลักเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วก็แก้มาโดยอาลียังไม่ไปไหนเคลียร์มาอีกทีอนุชิตเก็บ เปิดมาให้กับบาโจเอาแล้วครับบาโจ หยอดลูกนี้ไปที่เคนชิโร่บอลตกเจอกับวัฒนา เปลี่ยนลูกนี้มาที่บาโจเอาแล้วครับเอาลงได้บาโจหยอดเข้าไปโดนมนสกัดออกมาได้ เอาบาลอสทาเดลี่บ้างทาเดลี่ให้มาลูกนี้ หาจังหวะแล้วออกขวาไปที่บาโจ บาโจเปิดโค้งมา หม่งไม่โดนเข้าทางสลาวุธสลาวุธ